พอดีละทายลงแล้วเดี๋ยวจังสิแชร์ไปให้อันเจ้าภาพเขาเบิ่ง แชร์ไปให้อาจารย์เอกเบิ่ง
ครับ
พอดีวันที่ 5นี่เพิ่นสิไปมาเลเซีย
อ๋อครับผม
ไปมาเลเซียไป ตะกี้เพิ่นเคยไปอยู่ปุ่น ไปอยู่ปุ่นแล้วบัดนี้ก็ ไทบ้านที่เพิ่นไปอยู่นั่นเขาเจ้า อั่น ดูแลเพิ่นนี่หยังเพิ่นดีดีกับเพิ่น บัดนี้พอถ้าเพิ่นพ่อมีอยากมีกินเพิ่นก็เลยสิไปตอบแทนคนบ้านนั้น
อ๋อ
ไปซื้อข้าวสารซื้ออีหยัง บริจาค
ครับ
วันที่ เอาอันนี้ เอาเดี๋ยวไปส่งกินมั้งไง นี่
<laughs>
เอา
ขอบใจ
โอเค โอเคไปเนาะโอเคไปครับ
มื้อแล้วแม่นบ่ เออว่าหันวิทย์บุญก็สิเมื่อก่อนแหละบาดนี้
วันที่ 1ค่ะบนมาลีวันที่ 2เดี๋ยวมื้อ
เออมาเล่นวันที่ 1ก่อนโลดเนาะวันที่ 2วันฮอดมื้อวันเมื่อบาดนี้
เมื่อวันนี้
<laughs> มา
หนึ่งเท่านะ
แต่หากตอนมาน่ะว่าบ่ได้บุญที่ 2ติ
โดย
ตอนมาว่าบ่ได้บุญที่ 2วันฮอดวันที่ 2ว่าสิเมื่อบาดนี้
โดย
เอา พอๆกันตอนบรรยากาศยามแรงๆเลยพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องเอ้ย เนาะพอๆกับซ่องบ่าวแสน ชาแนลเด้อพี่น้องเด้อเวลากะอยู่ 3 โมงพี่น้องเอ้ยเนาะเอายังอันนี้มาไถมาพากันมาแต่บุญพี่น้องเอ้ยเนาะ พระเจ้ามาแต่พากันมาแต่ไปบุญเพราะว่ามีบุญที่ 2เนาะ บุญทหารพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังขับรถตามทางไอ้วุฒิเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ วันนี้เพิ่น ทางไอ้วุฒิเนาะแล้วก็ไอ้ไม้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ทางพระอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพระครูเนาะ เพิ่นเดินทางมา อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเดินทางมาทาง บ้านเฮาอีกแล้วเนาะ มื้อนี้ถือว่ามี แผนว่าสิเดินทางไกลอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าถ้ารุ่นเบิ่งมื้ออื่นนะพี่น้องเด้อเนาะ มื้ออื่นนี่มีแผนว่าสิเดินทางไกลเจ็บอยู่พี่น้องเอ้ยถ้ารุ่นเบิ่งนำกันว่าสิไปทางใดแน่แต่ว่ามื้อนี้นะ ยังบ่ทันได้ไปพี่น้องเอ้ยเนาะก็มาแวะมาเยี่ยมมายามทาง ครอบครัว สาวดำเพิ่นก่อนเนาะ แล้วก็กับน้องเตี้ยพี่น้องเอ้ย แล้วก็มื้ออื่นเนาะมื้ออื่นสิเดินทางเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิเดินทาง อะไรก็ ติดตามเบิ่งชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้เดินทางได้มาเยี่ยม ครอบครัวน้องดำก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะ ถือว่ามารอบนี้ก็ ถือว่าเดินทางไกลเติบอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ติดตามเบิ่งนำกัน ว่าสิพาไปทางใดแน่ <laughs> โอ้รถคันนี้ ดูเดือดคือเก่าเนาะ พี่น้องเอ้ย โอ้ย <laughs> คันใหม่มาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ เนาะโอ้ อันนี้น่าจะเป็นรถไอ้บุตรได้อพี่น้องเอ้ยเนาะ รถไอ้บุตรเองเลย มาเยี่ยมโอ้มันขึ้นแล้วโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ก็ตกใจเนาะ
เยี่ยมมายาม ทางน้องดำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โหพอใจดี สาวล่างเลยได้
เนาะ
สาวล่างแล้วสาวล่างแล้ว
เนาะ
หอดนี่แล้วจะไปอีกนิดนึงเขากันเนาะ ไป คมเขากันเลย โอเค โธ่ หอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโหทางไอ้บุตรไอ้ไม้ ไอ้บุตรคนขับรถเนาะไอ้ไม้ เดินทางมานำกันวันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อาจารย์นำพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> สวัสดีครับไอ้ไม้
สบายดีครับ
ครับ <laughs> สวัสดีน้องดำ อ๋อยันดูดิเนาะ เลย <laughs> พาทาง พระอาจารย์เพิ่นแวะมาเยี่ยมเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปเอาบัวบ่กินนี่นะ
โดย
โดยสบายดี
ลงน้ำแต่สิบ่ทันติ
แล่นบึ้นๆไป
เนาะ เออ มามา <laughs> มามาพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs>
ไปนำกันน้องเรียน
ไป
วาตาพี่น้องเอ้ย
น้องบ่พระอาจารย์
ราชการครับพระอาจารย์
ได้เนาะ
เลย
กำลังมาแต่นาเลย
บ่
โดย
อยู่บ้านนี่เด้เนาะ
พาลูกสาวออกมาลิ้น
พระอาจารย์เพิ่นก่อนเนาะดำมาไปเอาว่าไปพุ่นละ บ่าวเวียด
มาเวียด
เดี๋ยวไปนำกันนะเวียนนะ
โดยพระอาจารย์
เป็นรู้ยังไงเลยมือนี่เนาะ พารู้ยังไงเลยมือนี่
พระอาจารย์เพิ่นสิพาไปจังไดเด้อเนาะ
โดย
โอ้เอาอยู่นี่เด้อบ่สาวดำ
ฮะ
บ่ลิกไล่บ่
เอาอยู่พุ่นก็ได้เนาะ
เออ ไปอันพุ่นแน่ยันว่ามันดังงอดงอดอยู่ดอก
โดย
เพิ่นกำลังเฮ็ดเวียกเพิ่นนั่น
อยู่นี่ก็ได้นี่หม่องนี่
เออ
พอห่มแน่นี่
เฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องเนาะ
หม่องห่มห่มนี่ก็ได้นี่
บอกง่ายๆเบิด ไปเก็บให้ได้บักบัวว่าสิบอกให้ไปเก็บให้อยู่ไหม บักบัวยากก็ยังจะเอาไป
เลย ฮะเก็บบักบัวบ่
เนี่ย สองทางเนาะ สบายดีทั้งใด
หืม เอามาโบก่อน
มาบัว มาโบ
ปะโถ เนาะ กล้องหลายเทพมื้อนี้ <laughs> กล้องหลายเทพมื้อนี้สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดี หมุน360องศารถเนาะ
โอ้ย เอามาแล้ว
<laughs> โดย กำลังใส่ สีนัว ผักบัว
บัวแซ่บป่ะ
โอ้ยครับทางพระอาจารย์เพิ่น เบิดได้บ่ยังไง
เด้
น้ำจักหน่อยอันนี้จะบ่อยากมีปานใดบ่ มันแรงนะ ต่อไปสิได้ขุดหัวมันแม่นบ่ ขุดหัวมันขาย
วันนี้ก็ขุดหัว เบิดหัว
เห็ดหวานเนาะ หวาน
เบิดหัวแล้วก็กินในมัน
<laughs>
เล็ด ดอก อยู่บ้านเขา ขายดอก
ดอกบัวมัน ขายเนาะ
เขาเห็นหน้าบัวเนี่ยเขาขายดอกที่บ้าน
ถือว่าสรรพคุณเพิ่นหลายหลายอย่างเนาะ
บ่เขาไปขายมันจัดงานดู
โอ้
เขาก็เอาดอกบัวไปพับเฮ็ดขันหมากเบงเฮ็ดบายศรีเฮ็ดโน่นนี่นั่น
แล้วมีประโยชน์หลายนะหมากบัวนี่ดอกบัวนี่เนาะ หมากก็กินได้ เงาก็กินได้
กับเขาเอาใจมันน่ะเขียวๆอ่ะ
ใจ
ไปเฮ็ดยา
เป็นยา
อยู่ในหมากบัวน่ะ นั่นแหละเขาไปเฮ็ดยา
บางคนก็ว่าแก้
แก้โรคหัวใจนี่แหละ
ลูกเออ
โรคหัวใจโรค
นอนบ่หลับนี่ก็ช่วยได้ว่าซั่นแต่ก็
โอ้ทางทางกบไม้เนาะนี่เนาะ อ๋อ
แค่นี้ก็ได้ เฮ็ดแน่นก็ได้เรื่อง
<laughs> ถือว่าแล้วเนาะสร้างมื้อนี้เนาะกบไม้เนาะ
อยากพบมันแล้วมื้อนี้
อืม
บ่มื้อเราไปกินข้าว
อ๋อมื้อนี้แม่นสิขึ้น ขึ้นข้าวแล้วแม่นบ่นี่สิยัวเรียบร้อยแล้วสิยัวเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ใส่สิยัวเรียบร้อยแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
ใส่
ใส่ข้าวบ่นี่
ยึดเบิดบาน
ยึดเบิดแล้วก็ จังแอมบาดนี่
อ๋อ
รักซอรักซักแอม
โดย
แอมหน้าทวนมัน
โดย อ๋อแอมตัวนี้บ่
โดย
อัดทวนนี่แมันบ่
อัดทวนนี้
จักแผ่น ไล่เบิ่งได้บ่
ก็ยังไม่ได้ไล่ไปเลย
ยังบ่ได้เบิ่ง
ก็สิโทรบอก
โดยจังแชทบอกนำหลังก็ได้อ้าย
อีกเทื่อ โดย
โดย
สิโทรบอกอีก
ถือว่ามื้อนี้ก็มากบไม้กับขึ้นนี่บ่อ้าย
แม่ ขึ้นเต็มวันนี้นี่
อ๋อขึ้นได้แต่บ้านนี้อ๋อเมื่อวานนี้เนาะ
เดี๋ยว
มื้อนี้มากบไม้ไว้เนาะ
กบไม้ไว้ที่คิดว่าอันนั้นคงบ่ได้กบเด้ตัวนี้ เขาก็มากบเมื่อนี้นะไม้กองอยู่ฮะ
โดย คอยเฮ็ดไปเนาะ <laughs> ว่ามื้อนี้มันฮ้อนได้มื้อนี้เนาะ
ฮ้อน
เอ้ย
วันที่6
บ่ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นกบไม้เหลี่ยมคักอีหลีอันนี้เนาะ โอ้
บ้านนั่นก็ถือว่าสุดยอดได้พี่น้อง
พี่น้องเอ้ยคักๆ <laughs> กบลัดให้มันซื่อบ่ไม่คดให้มันเป็นตรงบ่นี่เนาะ <laughs>
ใส่แว่นตาเท่แท้เนาะ
ป้องกันเด้
ประกันบ่
ป้องกัน
อ๋อ ก็เบิดเท่านี้ว่าเพิ่นลาวเบิด
แม่น
กบเบิดเท่านี้บ่
เบิดสองอันนี้เด้นี่ สองอันนี้ก็เป็นเบิดบัดนี้
มันนี่ก็เดี๋ยวแต่มุงเลยบัดนี้เนาะ เอาแล้วพี่น้องเนาะฟัง เพิ่นก็ได้ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเนาะ ว่าขุดโค้ง
โอ้เข้าเนาะ แต่ว่าเพิ่นลัดให้มันตรงไปนะแบบว่าบ่ได้เอาแบบเที่ยงเบิดน่ะนะ
อ๋อเอาตรงๆเนาะ
แต่ว่าหม้องไหนมันนุ่ยขึ้นมาก็มันซอยออกไปสินะ
โดย
ไปเทื่อซองเลยเนาะ <laughs> ไปเทื่อซองกันเลย <laughs>
ก็ว่ามันการเสียเวลาเนาะ กบบ่ได้ซองอันเลย
เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็จะเป็นเบิ่งภาพโดยรวมพี่น้องเอ้ยอันนี้ ก็ถือว่าโอเคเนาะ ทราบ เดี๋ยวแต่โบกเนาะ แต่โบก
โอ้
คักเนาะ
ไม่เพิ่นก็
ครบยังดี
กับเล็กคานเพิ่นน่ะนะ
แม่น
สอดเลยทะลุเลยแหละว่าจิต
ใหญ่เลยใหญ่อีก
บ่ต้องย้านทำกอดอันนี้นะกอดทะลุ
เพราะบางเทื่อเฮาส่วนหลายก็เพิ่นเห็นเพิ่นเจาะเข้าไปแล้วก็ใส่ไว้แล้วก็แล้วนะ ให้เพิ่นทะลุเลย
นิบๆไว้
เนาะ
เฮ็ดสามห้องนอนบ่บ่แซ่บสองบ่
สองห้องนอน โดย
อัน6 คูณ 9บ่
ไปเข้าไปร่วมน้องดำเนาะ <laughs> นั่งอยู่ร่วมก็ได้
ทนแดดทนฝนหลายเดือนแล้วเนาะ ทนอยู่
<laughs> โอ้งามได้บัดนี้ไม้เนาะ
เกี้ยงคักว่ายังบัดนี้
เกลี้ยงคัก
ไปลองดูว่าเวียด
หลายคนว่าเอาคือหลังไงแท้คือจังช่วงไง
คือใหญ่ไป
เบิ่งนี่คือว่าใหญ่ดิ
แม่นคือว่าไงแต่ว่ากันโตจริงอ่ะ
พอดี
มันบ่ใหญ่มันก็พอดีอยู่
แต่ว่า
บ่น้อยบ่ใหญ่นะ
เฮือนน้องดำนี่บ่ใหญ่พี่น้องเนาะเฮือนที่ว่าเฮาเฮ็ดผ่านมาน่ะคือเฮือนแม่อุสาเฮือนที่ว่า10 12คูณ6น่ะใหญ่ตัวนั้นน่ะ
ใหญ่
คือตัวนี้บ่ได้ฮอดอัน
ธรรมดาเนาะ
บ่ถึงฮอด10
แม่นบ่ฮอดครับ
ฮอด 10ซับ
โดย
เพราะว่าเฮาถ่ายโดยรวมน่ะมันคือใหญ่เนาะเฮาถ่ายมุม
นำเลนกล้องเนี่ยก็ปานนั้นเด้
เลนส์กล้องแม่นๆ
แต่ว่านี่พอดีเนาะ
เสียนี่เนาะสองห้องนึงเนาะ
บ่สูงบ่ต่ำ
แม่น
สองห้อง
เพราะสร้างเพิ่นก็ก่องามได้ก่อละเอียดคักอีหลี
เรื่องนะจำเนียนนอกดาว
บัดนี้ยังแต่บัดนี้เพิ่นสิไม้เซล่าบัดนี้ไม้เซล่ามาปิดทวน ปิดทวนนี่เอาสีหยังก่อนครับอาจารย์
ฮะ
ไม้เซล่าปิดทวนเนี่ยนะครับเอาสีไม้ธรรมดาบ่ครับ
ว่าก็ จะเอาสีก็แล้วแต่เจ้าของเฮียนเขาแล้วเขาอยากได้สี
อ๋อ
<laughs>
เขาอยากได้สีอะไรก็เจ้า
มีช่องลมเนาะให้เราเห็นในแบบเนาะมีช่องลม
เออ
ใส่ช่องลมนำแบบว่าตัวเป็น เด้อช่องลมเนาะ แม่นบ่ว่า
บ้านเจ็ด
มันจะเป็นบานแบบว่าเป็นลิ่นเป็นลิ่นลงมานะครับ
เจ็ดเจ็ดบ้านเจ็ด
อ๋อนะครับใส่ มันต้องใส
มันเป็นเจ็ดเป็นเจ็ดเออ
่ห้องละซองบ่คือห้องละอัน
เออ
ห้องละอันหนึ่งเนาะ
ที่ได้บ่เสียสิได้อันนึงของได้อันนึงแม่น
ใส่ห้องอันหนึ่งเนาะ
เพราะว่าเขาเจ้าสิใส่ข้างนี้แม่นบ่
หรือว่าเราบ่ใส่ก็ได้เนาะ
อันไหน
เขาใช้บานเก็บนะ
โอ้บะไอ้ใส่พุ่นอ่ะโอ้อยู่เนี่ย
บ่ใส่ก็ได้บ่ครับ
พักตู้นี่บ่ฮะ
อันบานเทิงๆมันน่ะนะครับ
ทางเทิงบ่
บ่ใส่ก็ได้บ่ครับ
บ่ใส่ก็ได้ครับ
ตามในรูปเนี่ยครับหรือว่าเราบ่ใส่ปิดเลยเนาะ
มันบ่จำเป็นดอกเนาะครับ
เออปิดเลยก็ได้บ่เป็นหยัง
อ๋อโอเคๆ
เพราะว่ามันบ่จำเป็นแม่นความว่า
เออ
บางเทื่อจะผลสาดเข้ามาอีกเนาะ <laughs> เออ
<laughs> คำใส่มันจะเป็นแนวนั้นเนาะ
บ่มันสิเป็นแบบใช่
เออนั่น
นี่
แม่นนั่นแหละมันได้ว่าจังได๋
แต่ว่า
ใส่ก็ได้คันมักใส่ก็ซื้อมาจังซี่ล่ะ
มันสิเป็นสองอันเฮาเพราะว่ามันกว้างเด้
ใส่สำหรับระบาย
ระบาย
ความร้อนความหยังก็ได้อยู่
โดย
อากาศ
ใส่สองอันก็ได้อยู่ครับมันเป็นบานเกล็ดสี่เหลี่ยม
เพราะว่าทางช่างเพิ่น
ใส่ให้ลมมันเข้ามา
ช่วงมื้อหนึ่งนี่ก็เพิ่นเกี่ยวข้าวก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดเต็มที่ปานใดครับ
อืม
กำลังเริ่ม
บ่เนาะคักก็ดีเนาะสร้างไปเฮ็ดหั้นนะ
แม่น ละเอียด
ละเอียดเนาะ
ละเอียดงามนะ ก่องาม
แนวคือสิแน่นคือสิหนา
พอดีละทายลงแล้วเดี๋ยวจังสิแชร์ไปให้อันเจ้าภาพเขาเบิ่ง แชร์ไปให้อาจารย์เอกเบิ่ง
<laughs>
อาจารย์อีกเนาะ
ครับ <laughs>
พอดีวันที่5นี่เพิ่นสิไปมาเลเซีย
อ๋อครับผม
ไปมาเลเซียไป ตะกี้เพิ่นเคยไปอยู่พุ่น ไปอยู่พุ่นแล้วบัดนี้ก็ ไทบ้านที่เพิ่นไปอยู่นั่นเขาเจ้า เขาเจ้าอั่น ดูแลเพิ่นนี่หยังเพิ่นดีดีกับเพิ่น บัดนี้พอถ้าเพิ่นพอมีอยากมีกินเพิ่นก็เลยสิไปตอบแทนคนบ้านนั้น
อ๋อ
ไปซื้อข้าวสารซื้ออิหยัง บริจาค เอ
ครับ
วันที่ 13 12
อ๋อ
เพิ่นสิกลับมาวันที่ 10วันที่ 11ก็ต้องมาเตรียมเอาพวกเสื้อผ้าของใช้ต่างๆไปเหนือ ไปนำกันนี่แหละไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ
ไปบริจาคที่เหนือต่อ
เหนือ
แม่น
เหนือของประเทศไทย
โดย
เหนือของประเทศไทย
อ๋อม่วนม่วน <laughs> โอ้
ไปนำกันหลายอยู่ดอก
เหนืออยู่ลาวเนาะ
เนาะฮ้อนแดดเลยครับอาจารย์
เออ ไปนำกัน
เหนือของประเทศลาว
อ่า
ไปทางพุ่นละทางเชียงรายทางตากทางเชียงรายเชียงใหม่ทางพุ่นละ
อ๋อครับ
เพราะว่า อาจจะมีพวกลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นทีมงานเพิ่นน่ะรถ7-8คันไป อันนี้พุ่นละคันสิมานี่ก็สิชวนเพิ่นตอน ขึ้นเฮียนใหม่
มาแล้วเนาะครับเนาะ
ขึ้นเฮียนใหม่แล้ว
มาแล้วโลด <laughs> ครับ
เฮือนน้องเตี้ยเลยจ้ะพระอาจารย์ยังโดนไปบ่
ฮะ
เฮือนน้องเตี้ยยังโดนไปบ่จังสิได้ขึ้น
ก็เอาแต่แล้วแต่ช่วงนี้ยังไงเอาปีใหม่แล้วใช่
แค่ปีใหม่เนาะครับเนาะ
เนาะ ปีใหม่แล้ว
ครับผม
ปีใหม่แล้วถ้าเทเพิ่นว่างก็เดี๋ยวสิได้ชวนเพิ่นมา เอา จะจ่อจัก เดือนมังกรนี่ละมกรานี่ละ
บ่โดนเนาะบ่โดนเนาะ
มาโดนเอาอีกเดือนกว่า
<laughs> ลองลุ้นเบิ่งเนาะว่าสิเป็นมื้อใด <laughs> แต่สิแจ้ง FC เพิ่มเติมอีกพี่น้องไปฮอดมื้อเนาะ
ๆ
เอ้ย
กบ
ดูกัน
ไม่แล้วนี่ก็มีตีใช่ตีใช่แล้วนะ
ยังแต่ข้าวนะบัดนี้ใส่ข้าวให้สีนัว
อ่า
แล้วก็ทั้งนั้นทั้งนั้น
แต่ว่าอันนี้สีนัวแล้วเนาะนี่เนาะ
ใส่สีนัวแล้วใส่ขาว
แต่ว่านี่เป็นไม้อัน48บ่บ่แซ่
ถ้าใส่ขาวแล้วล่ะว่าฉันสิสั่งมาเชล่ามาให้เพิ่นบัดนี้
หรือว่าไม้หน้า 10บ่
ไม่ใช่ได้นี่ต้องถาม
ไม้หน้า 10เนาะ
แม่น
เดี๋ยวไปยึดสิไปถามเพิ่นเอง
โดย
โอ้ไม้48
อะไรก็บ่จิตไอ้บ่ตะ
อันนี้เป็นไม้48แล้วว่าบ่หรือว่าไม้หน้า10บ่
ไม่น่า10เด้อนี่บ่ตะตัวนี้
ไม้หน้า 10 บ่
หน้า 10 ใส่เดี๋ยวนี้สิว่า10หยังเดี๋ยวนี้
448ตัวนี้48
48ตัวนี้บ่
ตัวนี้หน้า10ตอนเพิ่นเฮ็ดครั้งแรกอะตอนเพิ่นเลื่อยมาครั้งแรกอาจจะฮอดหน้า10แต่ว่าวันนี้มันเหี่ยวมันหยังลงนะ
โอ้ตัวนี้หน้า 10
บ่บ่ถึง 10อันนี้ยังเก่งกันหน้าเบิ่งนะ
บ่ไม่ใช่
หน้า4ตัวนี้อันนี้หน้า3นี่นี่หน้า 4นี่
เออ
เสียรถนะนี่สร้างนี่สร้างคักๆเลยนะ
ครับ แม่นครับมันก็น้อยอยู่ครับ
อันนี้หน้า3อันนี้หน้า4นี่
เพราะว่าตัวนี้เพิ่นสิมา
เพื่อเจียเพื่อกบเมื่อกี้เนาะนี่ห้วยเบิดไปหลายอันมินเติบ
เออ <laughs> ถ้าเราได้เต็มเราต้องเลื่อยเพื่อเมี้ยนเนาะ
ใจก็ตกใจขี้ดื้อ
เอาไปค่าแซงมาอยู่นี่ เอาอันนี้ เอาเดี๋ยวไปส่งกินมั้งไง นี่
<laughs>
เอา โอวัลติน
โอ้ แต่แซ่บแท้เด้กินเป็นบ่น้อให้กินขี้มูกย่อยกว่าเก่าเด้นี่เนาะ
ขี้มูกกันย้อย
ย่อยแล้วอากาศเย็นเนาะ
โดย
อากาศเย็นนี่มัน ย่อยโลดพี่น้องเอ้ย
ใช่หรือว่าเป็นวัดนะ
ยังย่อยอยู่ติยังบ่ได้ไข้นี่
ไข้กว่าเก่าอยู่เนาะ
ล็อกไฟล์ได้ไหมล็อกไฟล์
คำใบ ไปตู้เพิ่นบ่อยู่บ่
โดยเพิ่นขึ้นมาพะโน
ไปแม่
อ๋อ
ขึ้นมาเศร้า
โดยเพิ่นก็ไปเรื่อยแล้วเพิ่นก็เนาะ
โดยพระอาจารย์มาแล้ว
โอ้ยเนาะบ่เมื่อวานนี้ว่าบ่แทงเข้ามา
โดยเอามาโบแต่ละเทื่อก็เจอ
เออเนาะ บ่ใช่ก็บ่ได้บอกไอ้พี่น้องไอ้เนาะเมื่อวานนี่ <laughs> บ่ได้
มามา
มาเด้อมาเด้อมาเอาดีโด้เด้อ เอิ้นบ่มาก็เอาไปให้เองเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นบ่กล้ามาเนาะ
เออบ่กล้ามาก็
โอ้ยคือบ่แซนเล็กน้อย
ฮะ
นี่แม่เนาะกล้าว่าจะ
ว่าบานเจ้าเคยเห็นข่อยตอนยังน้อย
โอ้ยเคยอยู่นะ
โอ้ข่อยดีแล้วข่อยบ่ได้กล้าอีกแล้วเว้าถึงอีนี้เจ้ากันเนาะ
ข่อยก็คือกันข่อยก็ได้
ได้บ่ครับ
เออผมมึงจะรอข่อย
<laughs>
อย่างเพิ่นนะเนาะ
เนื้อดีเนาะ
เด้อน้องเด้อ
โอ้ยโดย
โอ้ยบ่คักเด้ครับบ่คัก เอานี่ครับเอา
เสียไหมมาเหมือนเสียไหม
โอเค โอเคไปเนาะโอเคไปครับ
บรรยากาศก็จะฮ้อนในนึงมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่หนาวเนาะมื้อนี้
เนาะธรรมดา ที่บอกว่าล้มคือว่าล้ม นี่ยังใครเด้ บางสองสาม
บ่ห่มก็บ่คาเพิ่นเฮ็ดเย็นคักก็ดีเนาะ เออ
เฮ็ดหยังอยู่เนาะ
โอ้ยนั่งหารถเมื่อบ้าน
เมื่อบ้าน
โดย
เออเมื่อวานทางใดเนาะ
เมื่อเททะม่วง
โอ้
เซทะมวกว้าวไก่เติบเลยนี่เนาะ
เลยเนาะ
ไก่เติบไก่เติบ
ขอบใจ
โดยโดยโดย
มาดินบุญ
โดยมาลินบุญ
มาทำการเบิดนี่บ่
โดย
โอ้มาดินบุญนั้นบุญที่2เนาะวันเฮาเอิ้นเนาะ
บุญที่สอง เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นยังมาฮอดเด้เนาะเฮาอยู่ใกล้ยังบ่ได้เข้าไปเบิ่งครับ
พาเสียเมื่อ
เต็มเลย
ของต้อนจากบ้าน
อ๋อ
นี่แต่พวกคนแหละชายแดนเวียดภู เวียดนามละบ้าว
โดยโดย
ได้หลาย
โดย
ปีหนึ่งเดือนนั่นนี่
7 เดือน
บ๊ายบายเพิ่นไม่ลูก
30 7 เดือน บ่ได้กินข้าว เพิ่นว่ายังบ่ได้กินข้าวเพิ่นน่ะกินก็แบบบังคับป้อนกินเล็กๆน้อยๆ
อันนี้ก็4 เดือนนี่จะได้ป้อนข้าว แย่เพิ่นบ่อันนั้นแหละจะได้ตอน
ไปยังนาบ่ตะ
พา
ว่าเข้ากันแล้วเลย
พาลูกสาวไปลิ้นน้ำเฒ่าแม่ บ่ได้ไปจักเทื่อก่อนนี่
ก็เลยพาเพิ่นไปก่อนเนาะ
ไป ก็เลยได้เห็นทางเจ้าโทรมาว่าพระอาจารย์มาเด้อ
หอบเลยติ
หอบแล้ว
<laughs> มื้ออื่นพุ่นละมื้ออื่นเดินทางพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปเป้าหมายน่ะเซกองใช่บ่
เสดน้อง
เซน้อง
เสดน้อง
บ่อนเก่าเข้าไป
เก่าแต่ว่ามันจะก็สิมีอีกหมู่บ้านหนึงสิไปอีกอยู่หั่นนะมีเป้าหมาย
ได้เห็นทางไอ้บุตรเราหาอยู่จักชื่อหมู่บ้านจัง
อีกอยู่ แม่นแม่นแม่นก็จังหาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
อันจังไดอันสรุปแล้วอัน เพิ่นมา3คนเนาะ
แม่นๆ
แล้วก็ทีมงานเฮาก็สมมุติไป2คันนี่เบิดกันที่
ไล่เบิ่งติล่ะ
เนาะ คันเจ้านี่ก็เด้อเบาแหวนไอ้บ่แม่นเบาหยัง
รถข่อยน่ะได้5คน
แต่ว่า
ไล่ใส่5คนจ้ะ
เอาแบบบ่นั่งแหย่กัน
เอาไปบ่นั่งแหย่5คนแต่ว่าถ้าว่า6คนน่ะก็ได้อยู่ต้องผู้น้อย
เพื่อฮอดเนาะ เบิ่งเด้อมีบ่าวคำเนาะซำคือไปเบิดทุกคนนะคือสมมุติไปเบิดทุกคนบ่าวคำบ่าวนา
โดย
บ่าวสาลีบ่าวจิตข่อยบ่าวเวียด
6คนเอาข่อยยังข่อยก็นั่งอยู่หน้าพุ่นเนาะหากได้อยู่ถ้าว่า
ก็นับเบิดเนาะ
เอาข่อยก็นั่งอยู่ของข่อยอยู่แล้วนะ
สมมุติว่า
หากบ่รถพระอาจารย์ว่างมองช่องนึง
สมมุติว่าคันของเจ้านี่บรรทุกได้5คน5ทางเจ้าแม่นบ่5ทางผู้ขับ 1 2 3 4 5แสดงว่าต้องได้นั่งรถพระอาจารย์นี่2คน เอ้าแต่ว่าเพิ่นนี่ว่างช่องนึงเนาะ
แม่นๆๆทางหลังว่างช่องนึง
แต่ว่าพังเบิ่งว่ามื้ออื่นนี่สิไปเบิ่งผู้คนบ่หรือว่า
แต่ว่านั่งก็ได้อยู่ของข่อยน่ะ4ทางหลังน่ะ4คน
ไอ้เหี้ยได้ดิ
ได้อยู่ได้อยู่พี่น้องเนาะ หรือว่าสิเอารถเจ้าไปนำก็คือว่าแล้วเบิ่งก่อนว่ามันสิจักคัน
เบิ่ง
มันจังบ่คันมันก็หลายคันพุ่นเนาะ2-3คันมันก็มีแต่เกเด้
เฮาบ่ได้มีหยังก็ไปก็พอดีกระเทินนะบ่เสร็จแต่ว่านี่ก็ไปนำกันยังสอนพื้นสอนแผนกันไป
พอได้เว้าได้จากันเนาะ
นี่แหละจังว่า พระอาจารย์เพิ่นเว้าหยัง
พากันมาดินบุญสิเมื่อเลยว่าได้พี่กับเมื่อก่อนแล้วบ่ซะนี่ ฮะ
มาสองมื้อ
มาสองมื้อแล้วแม่นบ่
โดย
เออว่าหันวิทย์บุญก็สิเมื่อก่อนแหละบาดนี้
วันที่1เฮาบ่มาหลีวันที่2เดี๋ยวมื้อวันที่ 2
เออมาเล่นวันที่1ก่อนโดดเนาะ
โดย
วันที่2วันฮอดมื้อวันเมื่อบาดนี้
เมื่อวันนี้
<laughs> มา
วันที่1เฮานะ
แต่หากตอนมาว่าบ่ได้บุญที่2ติ
โดย
ตอนมาว่าบ่ได้บุญที่2วันฮอดวันที่2ว่าสิเมื่อบาดนี้
โดย วันที่1มันฮอดมื้อนี้
ว่ามันนั่งกินตำบักหุ่งว่าแม่นตัวนี้ โอ้กล้วยคือหวีงามแต่
โดย
ซื้อมาติ
เอาน้ำยา
ของฝากของต้อนนะ
ของต้อนเพิ่นเอาให้มาว่า งามไหมลูก
ผักบัวผักหอม
สำเลียงนี่เห็นกล้วยบ่ได้
<laughs>
แนวมันกินง่าย
มาแต่บ้านเชตะม่วงเนาะ
โดยเชตะม่วงเมืองพีน
เชตะม่วงนี่บ่แม่นบ่เฮากายไปมื้อนั้นบ่
ขัวเด้
อ๋อบ่ข้ามครัวไปเนาะข้ามครัวไป
เอออยู่บ้านใดก็
แม่นบ่
อยู่บ้านเช
เชตะม่วง
เด้อตั้งแต่ฮอด
ผ่านอยู่
บ่ทันได้ฮอดเมืองพีนบ่
โดยฮอดเชตะม่วงก่อน
เออเออเออ
มันเป็นเขตเนาะเขาเจ้าอันเชตะม่วงอะไร
เฮาข้ามครัวไปแม่นเลยแม่นบ่
โดย
มีตลาดน่ะแม่นบ่
แม่น
อ๋อ
เขาบอกภาษาหยังอยู่พุ่น
กับก้างนี่แหละ
เด้
มีผู้ไทยมีอัน
มีผู้ไทยมี
โดย
มีภาษาลาวเทิงมีภาษาบูเนาะ
อื ม
โดย
บันชวนจังซี่เนาะ
บันชวนก็มี
บันชวนนี่แม่นหยังบันชวนนี่
เฮาก็ได้ยินแต่เขาเว้าเฮาก็บ่ฮู้
เอ้า
สบายดี
อ๋อ
ชนเผ่าละเทิงหรือว่า
มันเว้าภาษาเดียวกันภาษาลาวเทิงนี่เขาภาษาบูเขาเอิ้นภาษา
บันชวน
แถวบ้านอันนั้นเด้เขาเว้าบ้านนาคูนบ้านอิหยังบ้านอิหยังก็
บ้านบางคูนบ้านสาวสุก
คูน คูน
<laughs> สาวสุก
ที่หลาได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้ไปโรงเรียนบ่บ่ได้ไปเลย
ผักที่สองนี่
เด้
ผักบุญ
อ๋อผักบุญนี่ผักบุญพร้อมติ
โดย
เป็นบุญก็บุญ
บุญวันชาติและเพิ่นพักโดย
เนาะ เบิดประเทศลาวนี่คือเพิ่นหยุดไปเลยแม่นบ่
โอ้2 ธันวามื้ออื่นตัวนี้
โดย
เออ2 ธันวาวันศาสตร์เนาะ
โดย
มันยืน
วันชาติ
กินแบบบ่ย่างเลย
สมกับคนอยู่เนาะกินกันเนาะ
โดยโอ้กินหลายบ่จักอิ่มเลย
โอ้มื้ออื่นวันศาสตร์เนาะลืมเนาะ
มื้อนี้เลยครับมื้อนี้วันที่2เลย
วันที่2ตัวนี้
แม่นครับมื้อนี้แม่นมิดแล้วมื้อเนาะ
มื้อพักผ่อนนอนเว้น
อื่นแน่อื่น
<laughs>
เออลืมคิดพ้อวัน
เมาข้างดิ
เมาข้างเด้
เสาร์
มื้อแลงนี่ก็เสียงตู้ตึมๆแล้วมื้อแลงนี่
บ่มีข้าง มีลูกน้อยแล้วบ่มีเมาข้าง
มีวง เพิ่นว่ามาดินบุญที่2แต่ว่า
เลย
ดินตั้งแต่วันที่1ที่ 30เพิ่นบ่จักบ่
แม่น
มา
แม่
ไปอยู่
ฮอดมื้อดีว่าสิเมื่อบัดนี้เนาะ
แม่นวันที่2เลยสิเมื่อวันนี้
เงินเบิดก่อนเลยเด้ว่าซั่น
เอาพี่กายกับแม่มานี่ได้พี่กายก็ได้
<laughs> โอ
เออ้
ตินที่หนึ่งเด้
พี่กายกับมานี่แหละนี่เออเนี่ยมานี่เห็นอยู่ใน Facebook อยู่ เออ กายกับมา
กินนะปะกินไหม
เอาว่านำง่ายตีร้านนี่ โอ้แอวสูงเลยนี่
เลย
เฮือนไผก่อน
เงินนี่แหละเงินน้องไผ่
เพื่อน ไว้เลย
เจ้
เฮือนน้อง
เพื่อนขาน้อยเลยกำลัง
เฮือนเจ้าเอง
เลย
เอ้า
ทัก เมื่อไป
แล้วคืออยู่คือไปพุ่นซั่นน่ะ
เป็นน้องไผ่เพิ่นข่อยนะ
ผู้นี้อัน น้องไผ่น้องชายมาตั้งอยู่ที่
อื
มาอยู่กับเอื้อย
ม
เลย
แต่ ตั้งไม่
เฮ็ดโลดเฮ็ดแล้วก็ได้อยู่เฮ็ดแล้วมันบ่ได้พัง5 ปี10 ปีเนาะมันอยู่ได้เป็น
คอยไป
50 60 ปีเออ
โดย
สู่ลูกสู่หลานเลยว่าซั่นเนาะ
ไฟเพิ่นคักอีหลีตัวนี้
เว้าพื้นข่อยอยู่ผู้เดียวข่อยก็บ่อยู่ใหญ่แล้วข่อย
<laughs>
อยู่จั่งใดก็แล้วเอาอีหลีเดะ เป็นคนแบบว่า เรือนหลังน้อยบ่เป็นหยังเรือนหลังน้อยๆอยู่จั่งใดก็ได้บ่ได้หัวซาเรื่องหม้องอยู่หม้องเซาว่าแต่เงินเต็มถุง
สุขภาพแข็งแรงเนาะ
เออ ว่าแต่เงินเต็มถุงสุขภาพดีอยากไปไส
แข็งแรง
อยากไปไสก็ได้ไปอยากกินหยังก็ได้กิน
เพื่อนบ่มีปัญหาเนาะ
เออยามเที่ย แต่ว่าส่วนมากมันสำคัญหม้อง ยามคนมันอยากลื่นหมู่มันก็ญ้อน อยากมีหน้ามีตานี่ล่ะ เว้าพื้น ข่อยหน้าตาบ่ต้องก็ได้ว่าแต่มีเงินแม่นบ่
<laughs>
มีเงินแล้วไปใช้ก็ได้เนาะ
ใจแม่น
สบายไป
พี่น้องหลาย
เออ
เออ มีเงิน
เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ย เนาะมื้อนี้ก็พาทาง พอดีว่าทางพระอาจารย์เพิ่นแวะมาเยี่ยมทางสาวดำพี่น้องเอ้ยเนาะมาเบิ่งเรือนเบิ่งซานนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ตั้งแต่โดนเติบแล้วเนาะที่ว่าเพิ่นบ่ได้เห็นพี่น้องเอ้ย เนาะมื้อนี้ก็แวะมาเยี่ยมมายามเบิ่ง เอาติดตามเบิ่งชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะมื้ออื่นว่าสิไปทางใดแน่พี่น้องเอ้ยฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับวันนี้ลำลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะสำบายดีสำบายดีพี่น้องเอ้ย